สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาพบกับแม่ตุ๊กตาอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิประกอบยางรถอีแต๊กเด้อพี่น้อง อันดับแรกเฮาก็ถอดก่อนจ้า ถอดประกอบนะคะ ถอดยางพี่น้อง อันดับแรกขันน็อตออกเรียบร้อยแล้วนะจ้า บัดนี้เฮาสิแงะก็เอากระทะออก ยางแบบนี้เป็นกระทะหนีบสองข้างเนาะค่ะ กระทะประกบกัน ตอนนี้ลูกสาวแม่ตุ๊กตาก็กำลังงัดออกอยู่จ้า แต่ว่าบ่ออกพี่น้อง ก็บ่พ้นช่างใหญ่เฮาคือเก่านะจ้า มันแบบว่าเป็นยางที่ใช้มาโดนเนาะพี่น้องเนาะ ทิ้งไว้โดน ให้ช่างเฮาเอาออกให้แล้วจ้า นี่ บัดนี้เฮาก็มาดึงยาง ดึงยางในออกเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดให้ส่ำนั้นแล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดคันอื่น แม่กับลูกก็ซอยกันคือเก่าจ้า แล้วกิ้งยางนอกออกไปพี่น้อง เปลี่ยนยางเส้นใหม่จ้า นี่ เปลี่ยนยางนอก แม่ตุ๊กตาก็กิ้งล้อเข้ามาเนาะจ้า นี่ แต่ว่ายางในเพิ่นเอาเส้นเก่าเด้อพี่น้อง ก็ใส่เข้าไป ลูกสาวเป็นคนเอายางใส่จ้า เอากระทะประกบกัน แม่ตุ๊กตาก็ประกบ ลูกสาวประกบคนละข้าง แล้วลูกสาวสิเป็นคนเอาน็อตเข้ามาเนาะ แม่ตุ๊กตาสิเป็นคนขันน็อตอีกฝั่งหนึ่งจ้า แต่ว่าเป็นทรงขันยากยากพี่น้อง บ่แล้วจ้า ให้ช่างเฮามาซอยพี่น้อง มันบ่ตรงกันจ้า เป็นเฮ็ดยากๆ เนาะพี่น้องเนาะ กระทะแบบนี้ พ่อกับลูกซอยกันจ้า สรุปแล้วคือได้เปลี่ยนน็อตตัวใหม่เด้อจ้า น็อตตัวเก่ามันใส่บ่ได้ นี่ บัดนี้แม่ตุ๊กตาก็มาทำงานคือเก่าจ้า ลูกสาวเป็นคนขันบอก แม่เป็นคนเอากากบาทเด้อจ้า ซุบเข้าไป บ่ให้น็อตมันหมุนตามพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จ้า กระทะแบบนี้มีน็อตแปดตัว พ่อบอกว่าฟ้าวๆ แหน่ ไปเฮ็ดสิบล้อซอยกัน ว่าซั่นว่า ค่อยเฮ็ดไปเด้อพี่น้อง ค่อยจับไปทีละโตจ้า ขันให้แน่น บ่จับบ่ได้เด้อจ้า ขันโดยที่บ่จับนี่น็อตมันสิหมุนจุลุนจุลุนจุลุนตามจ้า แบบนี้ต้องล็อกน็อตไว้ข้างหนึ่ง ผู้หนึ่งเป็นคนขันบล็อก ช่วงนี้ลูกสาวอยู่บ้านก็เลยได้ใช้พี่น้อง ค่อยขันไปจ้า แล้วกระทะแบบนี้เติมลมบ่เกิน 15 หรือ 20 เด้อจ้า มันเป็นกระทะหนีบพี่น้อง น็อตกะน็อตแบบน็อตกิโลไป ห้ามใส่ลมหลายจ้า ใส่ลมน้อยๆ พอ หน้าที่ไผหน้าที่มันจ้า แบ่งงานกันทำ แสงแดดกะ โอ้ย เดี๋ยวเหลี่ยมเดี๋ยวบดพี่น้อง จั่งซี้แหละเนาะจ้า เฮาเฮ็ดงานกลางแจ้งเนาะ แสงก็สิบ่อันนี้ปานใด เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดในฮ่ม นี่ แล้วเฮาก็ขันโตที่เฮาล็อกไว้ออกเนาะจ้าเนาะ ตอนช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นล็อกไว้จ้า เพราะว่าล็อกให้มันตรงกันแหมพี่น้อง บ่ตรงเฮาก็ประกอบล้อบ่ได้จ้า ใช้เวลาแหน่จักหน่อยจ้า กระทะแบบนี้เนาะ การทำงานต้องมีความระมัดระวังสูง นี่ออกแล้วจ้า ลูกสาวขันออกแล้วเนาะ ตัวล็อกเรียบร้อย เก็บอุปกรณ์ ต้องเอาใส่ให้ไว้คือเก่าเด้อจ้า ไว้ใส่ล้อหน้าจ้าพี่น้อง คลิปนี้แม่ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่รับชมเด้อค่ะเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวสิสร้างสรรค์ผลงานมาให้รับชมอีกเนาะค่ะเนาะ